อย่าคิดอะไรเยอะเกินไป ถ้าคิดไม่ดีเราทุกข์ ถ้าคิดดีเราเป็นสุข ถ้าจิตเป็นอิสระต่อความคิดได้สบายมากๆ คนที่เป็นอิสระต่อความคิดนะเขาไม่ทุกข์อะไรแล้ว ความทุกข์มีเพราะเราไปยึดลองปล่อยมันไปซะ ช่างมันบ้าง คนเรายังเข้าใจผิดอยู่ ว่าคนที่น้ำตาไหลคือคนที่อ่อนแอ ไม่ใช่ คนที่อ่อนแอคือคนที่พ่ายแพ้ต่อสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย เช่นใจของเราเองที่มันนิสัยไม่ดี ขี้โกรธ ขี้โลภ ขี้อิจฉา ขี้น้อยใจ นี่คือคนอ่อนแอทั้งนั้น คนเข้มแข็งนะเขามีแต่จิตใจที่ดีงาม มีแต่ความเมตตาให้ทุกคน คิดดี พูดดี ทำดี สู้ดี น้ำตาไหลเพราะสงสารสรรพสัตว์